บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญน้องไข่เน่ามาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนนะครับ ชื่อน้องไข่เน่าใช่ไหมครับ
ไข่เน่าก็ได้
โอเคครับ ผมรู้จักคนดีแล้วแหละ แต่ผมขอถามหน่อยนะ ครั้งแรกตอนไหนครับ
ตอนอายุ17ค่ะ
สุดยอด ความรู้สึกเป็นยังไงครับ ครั้งแรก
หนูก็ร้องไห้
ธรรมดาครับ ครั้งแรกใครก็เป็นแบบนี้ ลองกับพี่ไหม หยอกหยอกพี่หยอกเล่น เออ น้องอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เป็นหลักแสนค่ะ
หลักแสนเลยเหรอครับ โอเค พี่ยอมจ่ายก็ได้ แต่ว่าน้องไข่เน่ารู้ไหมครับ ว่าพี่จะให้น้องไข่เน่าเนี่ยทำงานในออฟฟิศกับพี่สองคน
รู้ค่ะรู้
โอเค พรุ่งนี้เช้ามาทำงานเนี่ยเข้ามาหาพี่ในออฟฟิศได้เลยนะครับ สบายตัวแล้วกู น้องๆครับรู้หรือยังครับ บริษัทตั้งหวังเจ๊งของเรามีช่อง YouTube แล้วนะครับท่านแน่อย่าไปกดติดตามกันใช่ไหมครับ เข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วเลยนะครับผม แต่ถ้าน้องๆหาชื่อช่องไม่เจอนะครับ ให้น้องๆไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมจะมีโลโก้ YouTube อยู่นะครับตามที่ลูกศรชี้บอกเลยนะครับผมกดไปที่โลโก้ YouTube นะครับมันจะพาไปที่ช่องของพี่เองนะครับน้องๆนะครับผมฝากช่องเล็กๆของพี่ด้วยนะครับผมไปสู่100,000 subscribe บน YouTube ด้วยกันนะครับผมช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วนะครับผมฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ